สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมอยู่ที่โครงการหลวงอินทนนท์นะครับ จะพาทุกท่านมาแนะนำให้รู้จักกับร้านอาหารสวัสดิการที่ตั้งอยู่ณโครงการหลวงแห่งนี้ครับ การเดินทางนะครับ ถ้าท่านมาจากอำเภอจอมทองก็ให้ท่านใช้ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้านะครับขับมาเป็นระยะทางประมาณสามสิบกิโลเมตรนะครับ ท่านก็จะเจอกับแยกไปบ้านขุนกลางนะครับ ก็ให้ท่านเลี้ยวขวาขับไปอีกเล็กน้อยก็จะเจอกับโครงการแล้วครับ นี่เป็นทางเข้าร้านนะครับ ก็จะปลูกผักที่น่าจะเป็นโครงการหลวงปลูกนะครับ เอาไว้โชว์นักท่องเที่ยวครับ นี่วิธีการสั่งอาหารนะครับ ก็ให้ท่านปฏิบัติตามนี้เลยนะครับ เมนูครับ ราคาก็จะค่อนข้างสูงขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ มีหลายอย่างให้เลือกเลยครับ นี่นี่เป็นประเภททอดนะครับ ประเภทยำ ประเภทสลัดอาหารจานเดียว ก็มีให้ท่านเลือกครับ นี่เครื่องดื่มครับ เครื่องดื่ม เป็นพวกผลไม้ปั่นนะครับ ลองมาดูอาหารที่โต๊ะผมสั่งวันนี้ครับ
อันนี้คือเมนูอะไรครับ
ข้าวอะไรวะข้าวปลาสลิดอะไรสักอย่างอะ
อ๋อ
น้ำพริกน้ำพริกน้ำพริกปลาสลิด
อ๋อ อ่ะ
เป็นข้าวกล้อง
อืม
และก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ที่ผมสั่งครับ
อาหารนะครับ รู้สึกได้เลยว่าเขามีความพิถีพิถันในการทำมากนะครับ ปริมาณอาหารก็ให้ค่อนข้างเยอะเลยครับ วัตถุดิบในการทำอาหารก็ดีครับ ดีเลยคั่วไก่อย่างเงี้ยรสชาติก็ถือว่าโอเคครับ ได้มาตรฐานคั่วไก่แต่ว่าผมว่าการใช้วัตถุดิบอะไรเงี้ยการทำอะครับ ดีเลย สลัดก็ผักสดดีครับ มีทั้งมะเขือเทศแครอทนะครับ ผักสดหัวหอมนะครับประมาณนี้น้ำสลัดก็กินแล้วก็กลมกล่อมดีครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมมากนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ